เฮ็ดหยังแต่เช้า
คั่วหม่ำใส่มะเขือ
เบ้าเว้ย เป็นแล้วว่ามั่ม
หม่ำโอ้ยคักเลย
โอ้
กินสดก็ได้
สูตร
กินสุกปลอดภัย
ตาชื่น บันเทิงทุ่ง
อ่า
เอ๊ะจากมื้อ มื้อนั้นเราเฮ็ดวันที่เท่าไหร่
โอ้ยจำบ่ได้ประมาณสี่มื้อห้ามื้อแล้วล่ะจากหันมานี่
มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด
อ่า
สิบห้า สิบหก ประมาณสี่มื้อเนาะ
อืม
ประมาณสี่มื้อ โอ้ ได้ ได้กินตัวนี้
ว้ายกินสดเลยกับหมึกพริก
สิบเจ็ดมกราสองห้าหกห้า วันนี้ ได้ตัวใดเด็ดงวดนี้
ว่านี่
เออ
ตัวเด็ดๆคือเจ็ด
โอ้ เจ็ดบนหรือล่าง เน้นเลย เน้นล่างหรือบน
เน้นบน
เจ็ดบนมาแน่ที
อ่า
<laughs> เออ ลองมึง
ลองไว้ตัวหนึ่งคือห้า
อืม เจ็ดเด่นรองห้า
เออ
ล่างได้บัด
ล่างบนบนบนถนัดล่าง
บ่แนะนำที
อ่าไม่แนะนำ
อ้าว ลูกหลาน
เออเอาไปโชคเอาไปรวยกันเถอะ
ตาชื่นให้โชค วันนี้ตาชื่นให้โชค
เจ็ดบน
เจ็ดเด่นรองห้า
เออ
จากนั้นคั่วที่พ่อ
คั่วมะเขือให้สุกเปื่อย
มะเขือพริก
เออ
ตะไคร้เลย
ยังไม่ทันได้ใส่
วายหรือว่าใส่
กำลังจะใส่
<laughs>
กำลังจะใส่
อืมนะใบมะกรูดใช่ป่ะ
ใบมะกรูดก็ใส่
ได้การเลยที
อืม
ตาชื่นเฒ่าทรนง แห่งเทือกเขาภูพาน <laughs> Ep สี่ เติม เติมของแล้วว่ามือนี่คือสิ
บ่แล้วจังว่ามันเจ้าลิง
<laughs>
แลบลิ้นอยู่ปานลิงมันปากกระบอง้
โอ เอ้เงินนี่สำคัญเนาะเงินเนาะ
สำคัญก็ยังว่า
คันบ่มีเงินนี่ก็กินบ่ได้เหล้า
เจ้าลิงแล้ว
โอ้ โอ้ ดีดีดี
อืม
สุดยอดเลยคำว่าเงินนี่ อิทธิพลของเงิน
โอ้ยเฮ็ดจังไดมันสิมีมีบ่เหลือหำ
คัน
บ่ายสามโมงกว่า
คันหิวก็บ่ได้กิน คันบ่มีเงิน
ว้าย
โอ้
จัดไหน
คือดีแท้วะเงิน
คันบารมีเก่าบ่ตกค้าง
อ้าว
บารมีเก่ายังก็
ใส่ ตะไคร้บัดนี้ อ่า คนให้ทั่วที ย่ำตัวใดก่อนมื้อนี้สิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเฉยๆแล้วเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ด โอ้ได้กันเจ็ดนี่อยู่หลักใด
เจ็ดนี่
เน้นหลักใด
หลักสิบ
เน้นสิบเป็นหลัก
เออ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
เออ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดหกเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดไม่เกี่ยวมันไม่เบิ้ลหรอก
<laughs> โอ้ ข้ามตี
ไม่ไม่เบิ้ล
อาเด้อลูกหลานเอ้ย เจ็ดหลักสิบงวดนี้ TACHUENฒ่าทรนงแห่งเทือกเขาภูพาน จำไม่เด้อซื้อนี่ อันนี้เอา
นัก
เอาขัวเรียบร้อย
นักคำนวณหวยตัวจริง
พูน โป้อยู่ใส่โป้
เออนี่โป้อยู่ตรงนี้
<laughs>
บ่ายสามโมงกว่า
เออ
รู้กัน
ตำยางอันนี้
กระเทียม
อืมกระเทียมปิดท้ายติ
กระเทียมตบตูดมัน
อืม อ้าวสุดท้าย
มั่ม
มัมมัมใส่ลงไปจ้ะ
มั่มกระบือ
<laughs> มัมครับ
มั่มควาย
อ่ะ เอ้ย อ้าวเติมลงไป คนให้เข้ากัน พอสุกติพอ
อืม
เอ้ยครับ มา คั่วหม่ำ
อื
แซบๆนำกัน
ม เอ้ยมันเมื่อยยก
<laughs> เอา
มันขาดน้ำมันไขคอ
เอาเอา
ขาดไขคอนี่
นั่น
<laughs>
<laughs>